Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
ก็จริง
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
Crucifix EMF Reader Smart Setting อ๋อวันนี้ได้อยู่นานละห้องบ้านนี้ได้อยู่นานละ Crucifix ยกเว้นเจอกระดานนะถ้าเจอกระดานก็เอามากระดานมาเล่นนะ เอา Sanity ตก อ๋อบ้านนี้ ขอไม่ใช่ห้อง ใต้หลังคาไม่ใช่ห้องเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
พี่เป็นได้ยินใช่ปะ
ได้ยินสิ
เหมือนเสียงประตูเปิดแบบไม่ใช่ประตูปกติด้วยนะเป็นประตูน่ากลัว
เออ เป็นประตูแบบประตูใหญ่อ่ะอีด อย่างเงี้ยเลยอะเออ ใช่
บานเติ้ลอ๋อ เออน่าจะเป็นเสียงบานเติ้ลเพราะมันไม่มีเสียงแบบนี้ในเกมไม่เคยได้ยิน
เออเออมัน ฉันก็ถามกันทั้งพร้อมกันว่าเสียงอะไรอ่ะ
คือเล่นเกมนี้คือต้องใช้เสียงเยอะมาก
ใช่คือต้องฟังแบบว่าอะไรที่ก็ตามที่มันแปลกปลอมมาคือ
คือมันอยู่ไหนในบ้านอะไร
ข้างบนแล้วเหรอกูว่า
ชั้นสามเหรอ ชั้นสาม The Wall อย่าเลยขอร้อง
แต่ตะกี้นี้ไม่ 13นะ
please no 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 ไม่ใช่ข้างบนขอร้อง
โอ้ไม่ใช่13อ่ะ
มันค้าง มันค้างอะ ของเราค้างอะ
13.7
ของเราโอเคไม่ค้างแล้ว
16 อุ้ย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 
อุ้ยอะไร
ตุบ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 
ห้องไหน ไม่รู้ดิไม่พี่เบนอยู่ข้างๆเราไม่ได้ยิน อย่าเพึ่งหนี ยังไม่เจอห้อง ยังไม่เจอห้องพี่เบนอย่าเพิ่งหนี
13.1ครับประตูเนี่ย13.1 13.1อีดอก
<laughs> เหมือนแบบ ตลก ต้องลองไปเช็คข้างบนดูเดี๋ยวเราลองดูข้างล่างให้อีกทีนึง
ก็ที่เป็นแปลโมชั่นอ่ะคือที่ไม่ได้ยินเสียง
อาจเป็นไปได้วะ ใช่เหรอ เท่าไหร่อะ freezing แล้วด้วยอือหือ
ชั้นสามเหรอ
สาม ห้องมันใหญ่ไปใช่ปะมันเลยค่อยๆ เกลียดจังเลย เอากล้องมาเยอะๆเนาะ
โอ้โอ้ฟีดแล้วฟีดแล้ว
Freezing แล้ว
เนี่ยเต้าหู้มันแปะไม่ได้เว้ยเห็นปะ
ไหน
อุ้ยอีดอกตกเป็นรองเท้าบูท
ไหนแปะกับพื้นได้ปะ
มันแปะกำแพงไม่ได้ต้องเลือกฝั่ง เนี่ยเพราะมันจะแปะแต่ไอ้พวกกำแพงแบบ เรียบ
เร็วเร็วเร็วมาเราจะเรา
ๆแป๊บนึงอีกอันนึง
อยู่เป็นเพื่อนเนี่ย ไม่งั้นเราพี่เบนหันมาเราไม่อยู่นี่คือ เราโดนด่าแน่ๆโอ้โผล่แล้วโผล่แล้ว พี่เบนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เอ้ยมันโผล่ละ โผล่ตัวมันเลอใส่มันเลอใส่
อีเหี้ย
แสดงว่ามันไม่ค่อยอายเท่าไหร่ไปดู sanity ด้วยว่าลดเยอะแค่ไหน ถ้าลดเยอะยูเล
เหลือ64อ่ะ
ยูเลนะแต่เป็นไปมีความเป็นไปได้ที่เป็นยูเล
EMF
เติ้
อีดอก
ลยังไม่ได้เปิดกล้องนะ
อุ้ยนะ
อะไรอะ
เห็นแล้ว วิ่งได้ไหมวิ่ง เลี้ยวขวา <coughs> เดินวนตรงนั้นนะบันได <coughs> เดินลง
ทำไมมันหันเร็วจังเลยวะ demon ปะวะ
เลี้ยวซ้าย มี ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆตรงสุดทางเลี้ยวขวาแล้วลงบันได
โอ้โหมันตามมาจริงๆด้วยวะ
เออ ตรงไปเลี้ยวชิดซ้าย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  ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆ
เข้าไปแอบในห้องปะ
ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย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 เข้าไปในห้องนั้นเลย
เข้าห้องนั้น ไม่เข้าวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวจะตันแล้วนะเดี๋ยวจะทางตันแล้วนะ โอเค โอ้ my god
เห็นยังเต้าหู้
sanity เท่าไหร่วะเติ้ล
การมี
50
motion sensor อีดอก <coughs> ที่กูแปะไว้อีห่า
โหมันวิ่งเลย demon ปะวะ ใช่ demon เหรอ freezing demon ปะ เราว่าเป็น demon อะถ้าเป็น demon ก็จะต้องเจอ Ghost Writing กับ Freeze กับ Spirit Box ซึ่งเราจะไม่ไปคุยกับมันใช่ไหม
โอโมชั่นไปแปลกไปอีกเพื่อความปลอดภัย
งั้น แต่พี่เบนอย่าเพิ่งเข้าห้ามเข้าเด็ดขาด โอเค เติ้ลไปเยือนสมุดเราใช่ปะ เรายิ่งไม่มีอ๋อโอเคมีไฟฉายสำรอง โอเคต้องเล่นปลอดภัยต้องเล่นปลอดภัยหน่อยละ โอเค
จุดสมัตได้ไหม
มีคนถือ smudge stick ไปพี่เบนถือ smudge stick ไปถือไฟฉายบวก smudge stick ไป <laughs> แล้วก็ แผนคือเคลี้ยงใส่มันนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเคลี้ยงหนังสือใส่มันนะ <laughs> ถ้ามันมา ปะ
ให้ฉันจุดสมัตแล้วขว้างใส่เหรอ
ก็ตอนมันล่า ตอนมันล่า ตกอยู่ตรงนี้เลยวะ ยังไม่ทันหาเรื่องเลยผีตัวอื่นนี่คือหาเรื่องแทบตายไม่ล่าตัวนี้คือแบบ
จุดเลยไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งรอ โอเค โอ้โทษโทษ ถ่ายมั่ว
อุ้ย
เอออยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ ขอมันได้ปะ Write in the book please หรือว่า Can you write in the book please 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 Spirit box อยู่ไหน เอามาเราว่า demon
กำลังเดินเลยจ้ะอีดอก
เราว่า demon วะ ไม่เคยเห็นตัวไหนล่าเร็วขนาดนี้มาก่อนเนี่ย โอเคไม่ไม่ ไม่ไปถามก่อนเหรอ
แอนก่อนอีดอก
พี่เบนต้องขึ้นมาด้วยนะพี่เบนต้องเอากำยานมาอีกอันหนึ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเคมีความเสี่ยงสูงมากในการตาย รอบนี้ Sanity เท่าไหร่ พี่เบนกินยาก่อน เรายังไม่อยากให้มันเกิด
เดี๋ยวไปแปะ motion ให้ชั้นสองก่อนเนี่ยจะไปดูตอน
กำยานไม่ต้อง motion กำยานอย่างเดียว ไป ไม่ต้องคิดมาก
อุ้ย
เราว่า
ที่แบบตกใจ spirit box อีเหี้ย
มาเร็วมาเร็ว
ไม่ฉันจะไปแปะ motion น่ะ
ยังไม่อยู่ข้างบน ไม่ดัง ตอนมันโผล่ไม่ดังเลย แต่ก็น่าจะอยู่ข้างบนก็ได้
นี่นี่นี่ motion อยู่นี่สองอันเลย เนี่ย มันเร็วสิ
เดินช้าเลยแค่นี้ Hello Where are you? Where are you? Where are you? Demon Demon แน่ๆ Where are you? Where are you? Hello Hello Where are you? Where are you? How old are you? เขียนละ เขียนหมดเลยเว้ย Hello Where are you? Where are you? Are you in here?
อุ้ย ตกใจอีดอก
Are you in here? Hello Hello Are you in here? Are you in here? Where are you?
อุ้ยกูจุดละ
ไม่รู้ดิมันไม่อยู่ข้างบนอะ
มาแล้ว กูโดน
โดนหมดมันแล้วพี่เบน พี่เบนมันอยู่ข้างล่างมันกำลังเดินขึ้นมา เอาอยู่ข้างบน โอเคไปวิ่งวิ่งวิ่ง ถ่ายรูปยัง หาห้องแอบปะ ซ้ายนี้ซ้ายนี้พี่
ถ่ายแล้วนี่จุดถ่ายแล้วปะจุดถ่ายแล้ว
ยังหาอยู่
อ๋อกูจุดไฟอยู่นี่หว่า
มองไม่เห็นมันจริงๆว่ะ ผี Splinter Cell เดินเข้ามายัง ออกจากบ้านออกจากบ้านออกจากบ้าน ถ่ายทันปะเติ้ล
แป๊บนึง motion ก่อนไหม
นี่คือเขา มันไม่ช่วยเราพี่เบน ที่อยู่ด้วยกัน
อีดอก
จุดกำยาน พี่เบนจุดกำยานไปไว้ปะตอนมันเกิด
จุดสิอีดอกจุดไงจุดเดิน
ไม่งั้นพวกเราตายไปแล้วคนหนึ่งอ่ะไม่งั้นตายไปแล้วคนหนึ่งแน่ๆตรงนั้นนะณจุดนั้นนะ
มันเอาเบน มันแล้วก็ตึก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 แล้วก็คือแบบมันอยู่กับเบนอะแล้วเบนก็แบบ
จุดแต่จุดกำยานไว้ใช่ไหม คือเราตายแน่ๆเมื่อกี้
คือเป็นจุดปุ๊บมันออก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 
ก็คือจุดมันถึงได้ไม่บุก ใช่ปะจำได้ปะเพราะมันมีเวลา6 วิอะ
อืม
ถ่ายไม่ติดเหมือนกัน
อีห่า ตัวอะไรเนี่ย
demon ปะยังไงก็ใช่แล้วแหละ มีแค่ demon พี่เบน
อีห่า กูระทึก อีเต้าหู้บอกเอาไปจุดไง smudge stick น่ะกูจุดนั้นไง
ก็ไม่งั้นเราก็ตายวะตรงนั้นอะ เรา ก็เป็นไปได้แต่ว่าตรงนั้นณจุดนั้นคือ
แล้วใครบอกกูอยู่ข้างในแล้วกูลงไปแบบมัน ไอ้ตรงนั้นอีห่า
เอาไง crucifix ปะ เฮ้ยแต่ว่าไม่ได้ cleanse the area near the ghost using smudge stick ยังไม่ได้นะ เออ มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอ หรือว่าไม่ใช่ demon วะ Yurei เหรอ
โอ้ยอีดอก
เอาไงดีวะ
กูลุ้นพอแล้วกูไม่ขึ้นไปแล้วอีดอกโอ้ย
เดา เราว่า demon วะเติ้ล
เนี่ย กูจะเป็นลม
ทำ mission smudge stick ไม่น่าจะ โหดร้ายตอนจิตใจขนาดนั้น เออไป
แต่กูอยากแปะ motion อีห่า
ไปแปะทำไม <laughs> ไม่ต้องแปะแล้ว
มา จะได้เวลาจะรู้ไงเวลามันไล่อ่ะ
พี่เบนดูพี่เบนจะไม่ต้องไปแปะเพิ่มหรอกคือดูจากตรงนี้ก็พอ มันมานะ ข้างบนมองไม่เห็นด้วยนี่ใช่ไหม มันปิดให้วะใจดีจริง
ยูเลก็แย่แหละล่าขนาดไหน
ใช่ไหม
เข้าไปยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะออแอะออแอะ
เซนเซอร์ไม่ได้จับเสียงเลย ต้องขึ้นไปอีกแล้วล่ะ ได้ไม่แต่เราต้องมี โอเคงั้นเราถ่ายรูปไม่ได้นะ ไป เพราะ
จะเป็นลมอีห่า เดี๋ยวเป็นลมอีดอกโอ้โหแม่งกู แขนแข็งมาแล้วตะกี้เนี่ยอีเหี้ย
เติ้ลเท่าไหร่87พอพอพอ
แต่กูเนี่ยเข้าไปกูตายแน่อีห่า
พี่เบนตายแน่ใช่ไม่มีอ่ะไม่มี sanity จะตรงนี้เลยเหรอ อ๋อ เผื่อมันอยู่บนบันไดใช่ปะ มันเป็นไปได้ว่าที่มันอยู่บนบันได มันเปิดวิทยุวะ
เพราะว่ามันจำได้ไหมตอนที่ฉัน
พี่เบนดูให้หน่อยได้ยังได้ยัง
ได้อะไร
smudge stick ไง
ยังไม่ได้
ได้ยังได้ยังได้ยัง
ไม่ได้
มันอยู่ไหนวะ ไม่ได้แล้วอะ
ฉันว่าโซนขวา
ไม่ของเรามันหมดไปแล้วอะ
ไม่ได้
ต้นถ่ายอันนี้ได้ปะมัน ปกติกล้องมันเป็นแบบนี้เอ๊ะอันนี้มันเป็นแบบนี้ปะวะ
ขึ้นไปเลี้ยวขวาน่าจะอยู่โซนนั้นน่ะ
freezing หมดเลยเว้ย
ขวากับตรงด้านล่างอ่ะไอ้ขวากับตรงด้านหลัง
มันไม่ได้อยู่ข้างบนเปล่า ไปไปไป มันอยู่ข้างหลัง เราไปซ่อนก่อนจะ ทางเดิม มันหาเราไม่เจอมันไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน ปะ
เอามันอยู่ชั้นสองอยู่ มันอยู่ชั้นสอง
ปะ
กำลังลงไปอ่ะคือมันลงจากชั้นสามเว้ยมันอยู่ชั้นสาม
แต่เราไม่ได้ smudge stick แน่
มันน่าจะอยู่โซนคือขึ้นบันไดไปเลี้ยวขวากับด้านหลังอ่ะนึกออกปะ น่าจะอยู่ไอ
ๆเออ
area ประมาณนั้นอ่ะจากที่ฉันดูนะมันอยู่ประมาณนั้น ที่ฉันได้ยินเสียงดังๆอ่ะจะอยู่โซนนั้น
ห้องมันใหญ่ใช่ไหม หยุดล่าแล้วบอกด้วยนะ
หยุดแล้ว
ต้องไปเอา smudge stick มาอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวโยเอาไปโยนให้
เติ้ลว่า เราว่ามันไม่คุยกับพวกเราแล้วเติ้ล
ฉันเหรอ
ไม่หมายถึงผี มัน บู๊เลยอะ แล้วคือแบบ sanity สูงขนาดนั้นยังบู๊อะ demon 100%ไม่ต้องถามมาแล้วหรอกเราว่า แค่เอา quest อันนั้นก็พอ ซึ่งแบบ
สมไม่ได้ไม่ได้ smudge stick อยู่หน้าบ้านนะ
ไม่มันต้องหยุด มันต้อง crucifix มันไม่หยุด hunt นะมันคือเอ้ยมันไม่ได้หยุด hunt แบบนั้นนะคือมันหยุดแบบ
ก่อนล่า
ก่อนล่า ใช่ หมดแล้วเหรอ smudge stick
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
smudge stick หมดอ๋ออยู่หน้าบ้าน โอเคขึ้นไปแล้วเลี้ยวขวา crucifix ก็ย้ายไปตรงนั้นด้วยนะอันนึง โอเค
อีดอกไฟชั้นสามเปิด
เหลืออันเดียวเหรอพี่เบนซ์
ไฟชั้นสามเปิด
อะไรนะ
ไฟชั้นสามเปิด
ถึง มันมี cooldown นะ hunting เนี่ย
ไฟชั้นสามเปิด
จะบอกว่าเป็นจินเหรอ
กินก็เร็ว
ก็ตายอ่ะ
แต่เราไม่ได้เปิดไฟไง
ตรงนี้ใช่ไหมพี่เบนซ์ ตรงนี้ใช่ไหม
อ่าโซนนั้นแหละ
ฮัลโหล
ขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวขวา
ได้ไหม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 
ได้แล้วได้แล้ว
ตรงนี้อะเติ้ลมาย้าย crucifix มาตรงเนี้ย
ฉันบอกแล้วว่ามันน่าจะอยู่โซนนั้น
อยู่ไหนบ้าง crucifix เออ โอเค ไม่เป็นไรอันเดียวพอ
crucifix เบนไว้ตรงบันได บันไดล่างสุดไม่รู้ใครเอาไปหรือยัง
บันไดล่างสุดอ๋อแสดงว่า ล่างสุด
บันไดชั้นหนึ่งเลยอ่ะ
บันไดชั้นหนึ่งเลยเหรอ
ใช่
โอเคก็ใช้ชีวิต หวาดเสียวหน่อยจะทุกคน นี่ไง ไปะ สาม นี่จะเป็นรอบที่สามเอ้ยที่สี่แล้วนี่ อยู่แถวอะไรวะเรา เดี๋ยววางหน้าบันได วางหน้าบันไดมาแล้ววะ
โอ้โอมันเริ่มมาแล้ว
เฮ้ย ไม่ได้หันนี่ถ่ายรูปดิถ่ายรูป ถ่ายไปตรงนั้นแหละถ่ายไปมั่วๆ โอเคไปกลับบ้าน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 
ไม่ได้
มาเดี๋ยวเราซ่อนในนี้เองเติ้ล เดี๋ยวเราซ่อนในบ้านเอง
ที่ชมกัน
ไม่ต้องขึ้นไปหรอกคืออยู่ในบ้านก็พอ
<coughs>
อยู่คนเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวเราอยู่ในบ้านซ่อนอยู่ในบ้านนะ เออ ไป แล้วก็ มีคนดูกระดานกับ activity อะไรแบบนี้หน่อยนะ ดูว่ามันหายไปแล้วก็เอาตอนนั้นแหละ ยอด <coughs> ได้คุณ <laughs> ก็จริง crucifix ได้แล้วบอกเลย
ยังจ้ะ ทานแล้ว
ไม่ได้ crucifix ด้วยนี่
ยัง ยัง
มันเดินแถวเราอะ ลองย้ายไป ลองย้ายไปไว้ตรงนั้นเลยปะตรงที่เราเห็นมัน เดี๋ยวตอนเติ้ลเข้ามา ย้ายอันหนึ่งไปไว้ตรงนั้นแล้วก็ไปโกสไปคุยกับมัน ส่วนเราจะย้ายที่ซ่อน ก็จะ เฮฮานิดนึงนะจ๊ะ แต่มันวิ่งหนีได้อะ
วิ่งทัน อย่าพูดว่าเต้นตายพูดว่าเป็นตายดีกว่า
พี่เป็นมันอยู่ไหน
ยืนเดินเออขนาดนั้น
พี่เป็นมันอยู่ไหน มันอยู่แถวเราปะ
หยุดหายละ
ไป เดี๋ยวเจอกันข้างบนนะ โอเคงั้นเราอยู่ข้างล่าง
เรา ออกไปแล้ว
ไปเช็คไร้ค่าแล้ว
ไปเช็คคือบองเฮียอะไรไม่เห็นเลย
เราติดให้แล้วนะพี่เป็น motion sensor
ติดตอนนั้นอีกอันนึง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้ยังพี่เป็น what ฮะ
แต่ไม่ได้ไม่ได้
เอาวางไว้ไหนวะ จริงดิ ต้นวางไว้ตรงไหน มันไม่มีเออไม่มี เชื่อเชื่อเชื่อ เรายังไม่ได้เหรอพี่เบนซ์ crucifix เนี่ย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เรา
อีดอก
ใช่เราก็นึกว่าฮันเหมือนกัน
กูเลยได้ quest hunting phase เลยนี่ไงอีห่า แม่งระทึกใจอีสัตว์ซัมมาสติก
ไปกลับบ้านไม่เอาแล้ว ไม่เคยเห็น ต่อหน้าต่อตาขนาดนี้มาก่อน คือแสดงมันต้องล่าบ่อยมากๆเลยนะมันถึงได้แบบขนาดนั้น
Demon ใช่ไหม
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นอย่างอื่น ถ้า Yurei ก็จะตกใจนิดนึงนะแต่ก็จะทำใจได้เหมือนกัน ไปแล้วนะ ถ้าไม่ใช่ demon ก็เป็น Yurei ที่
เติ้ลต้องเอากางเขนแบบ
ดีมาก
ของเคลลี่เคลลี่ไปตั้งไว้น่าจะได้อยู่ เอาจูดาไปตั้ง
ๆคือ
Welcome back.
โอ้ my god
I've got some jobs ready for you.
โอเคถือว่าเป็นเกมสุดท้ายที่มันมาก
อีดอกกูนี่ระทึกอีห่า